ตอนเด็กๆฝันอยากจะเป็นนายร้อย พอโตมาติดหอย นายร้อยก็ไม่ได้เป็น ก็เลยมาเป็น นายฮ้อย ตะภาพ สองสองสี่สองสาม สามหนึ่งสามสามสองสามสามเก้า สองห้าหนึ่งห้าหกสามสี่ห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสิบ มันเป็นปอบ งัวเดินออกมาห้องมอมองัวผมออกมาห้อง What you hands up What you hands up อะ ห้อยคอไว้เพื่อเป็นที่ระทึก เฮ้ย ที่ระทึก เฮ้ย ที่ระลึก ถูกแล้ว มันหยังวะ มันมีอยู่ผู้หนึ่งที่สามารถปราบนายห้อยสิงได้ แต่ว่าเจ้าสิกล้าไปหามันบ่ มันเป็นไหมทำไมอุ้งอาบหามัน มันเป็นปอบ สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุขุมทุกคนมื้อนี้มาพบกับรายการสวนยายหลาดมื้อนี้ผมบ่ได้มาในนามเซียนบอสนะครับ ผมมาในนามนายฮ้อยบอสครับผม ไปครับมื้อนี้เสียวงัวไปลามครับแม่ไส้ครับมื้อนี้ ไปงัวครับพี่น้อง ทางนี้ก่อน งัวตัวนี้นะ มันเป็นสื่อฝรั่งนะครับ มันสื่อ Lamborghini Huracan Evo ตัวนี้นี่ความเร็วนี่แบบสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล่นเนี่ยมันนั่นแล่นอ้อมธงเลยครับ ตัวนี้ สื่อมันคือ เฟอร์รารี่ตัวนี้นะอีเฟอร์รารี่ ตัวสีดำไปแล้วบุครับไปแล้วไปแล้วปล่อยตัวอย่างรุนแรง ฟังเสียง
โอ้ ของแท้ตัวนี้
อ่าครับผม ตอนนี้ผมกำลังสิตอนงัวไปขายอยู่ฝั่งพระนครครับ ไปขายงัวให้ไทยกรุงเทพ ไป ขายตัวบ่แพงดอกตัวละสามล้านขายนะ งัวผมเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดาเลยงัวเดินออกมาห้องมอมองัวผมออกมาห้อง What you hands up What you hands up ยังโอ motherfucker ตอนนี้ครับมันกำลังกินน้ำอยู่ครับ ลามงัวครับผม มาเลย ตามไปซะก่อนสงสัยจะไปขายไม่ได้หรอกดื้อโพด ตามมา เร็วเร็วเร็ว อยู่บ่ละ เอามันกินแหละ วิธีการต่อคือย่ำย่ำลงไปเลยนะครับ ตอกลักงวดมันจึงอยู่ เดี๋ยว เอาซ้ำนี่แหละไป ต่อตอนนั้นต่อ กินแหละ กำลังลัง ตอนนั้นมันน้อยๆนะครับเอาลูกคลิปไว้แล้วนี่ใจเลยได้ ขึ้นมุกบัวออกว่าซื่อๆซะ อ่ะมองนี่แหละทำเลดี ตามงัวไปกินหญ้าก่อนเฮาก็สิได้กินข้าวกินน้ำยามเช้า อ่ะต่อไปก่อนเนาะ ไป มาเร็ว ปัดตัว หนักขนาดเอามาอีก สองหนึ่งสองสองสี่สองสาม สี่สี่สี่สามหนึ่งสามสามสองสามสามเก้า สองหกสองห้าหนึ่งห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสิบ สองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปด สี่ ไปหากินข้าวกัน หารีวิว มา เอามารีวิวอุปกรณ์ของนายฮ้อยกันครับ อย่างแรกเลยครับนี่หมวกของนายฮ้อย เป็นหมวกที่เฮ็ดมาจาก หนังแขก กับเสือเสือแมวน้ำ นี่คือ ให้เว้าบ่คือกิบหนีบไว้นั่นแหละมันจะเป็นทรงสวยดีผมเป็นยังดอก ใส่ไว้ ต่อไปเป็น แอกของโจรกองขาน้อยครับ มันมาปล้นควายผมตอนว่าผมตอนนะผมเลยขามัน เดี๋ยวสิบอกอาวุธที่ผมขามันผมขามันแล้วผมเลยเอาแอกมันมา ห้อยคอไว้เพื่อเป็นที่ระทึกเฮ้ยที่ระทึกเฮ้ยที่ระลึกถูกแล้วมันหยังวะ นี่ต่อไป อุปกรณ์ครับนี่คือ ลักงัวลงอาคม สามารถตอกหินเจ็ดป่าช้าเฮ็ดมาจากไม้ไผ่ที่ตายตายคาต้น บอกไปซื่อๆดอก และนี่คือ ค้อนโยเนียของเทพเจ้าทอ เฮ็ดจากไวเบเนียมชั้นดี สามารถตอกลักงัวได้กับบ่มีมุน บ่เชื่อเบิ่งหลักฐานได้ครับนี่ ลักงัวน่ะบ่มุนมุนแต่ค้อน <laughs> นี่คือยาม ในยามก็สิมี ถุงจักเอามาหยังดอกมันมีอยู่ในนี่ ไปเอาละมีตัวนี้แหละของนะ ตอนนี้ก็สิได้เวลาไปหาหมองกินข้าวกัน บ๊ายบาย ตอนเด็กๆฝันอยากจะเป็นนายร้อยพอโตมาติดหอยนายร้อยก็ไม่ได้เป็นก็เลยมาเป็น นายฮ้อย ตะภาพ <laughs> ปะเมื่อเมื่อเฮ็ดหยังนี่